ธรรมดา ก็เห็นอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็ผมไปที่ไหนก็อย่างเงี้ย
ค่ะ
ใช่ไหมไปไม่ผมไปมา76จังหวัด77จังหวัดนะ มันก็มีที่ไหนก็มา
ค่ะ
ต้อนรับผมทั้งนั้นนะ
ค่ะบางคนก็เรียกไว้แล้วว่านายกลุงป้อม
บอกว่าก็เรียกไปจะไม่ได้เป็นก็เรียกไปจะไม่ได้เป็น
เอ้า
<laughs>
ทำไม
เอาจะไปรู้ได้ไงก็ยังไม่มีคนเลือกเลย โอ้มันต้องเลือกก็ผมมาเนี่ยมาเพราะสสเขาให้ผมมาก็สสบอกว่าต้องมาต้องเข้ามาอยู่เบอร์หนึ่งนี้ผมก็มาตามเขามาตามพรรคนะ พรรคเขาว่าไงก็ว่าตามพรรคเขา เพราะว่าพรรคผมเป็นพรรคที่ ต้องร่วมมือกันนะเป็นส่วนรวม ไม่ใช่ผมคิดคนเดียวคิดคนเดียวคิดไม่ออกหรอก
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ